เสียงปลาขึ้นมานะครับ เสียงปลาเขาขึ้นมานะครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี้ครับปลาต้องเข้าไปในน้ำแล้วนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ผมจะมาปักเบ็ดครับหมายเดิมนะครับ หมายเดิมน่าจะได้รุ่นนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ปลาน่าจะเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำที่มันแห้งมันแห้งแล้งไปนะครับน้ำที่มันแห้งไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับฝนได้ตกมาเมื่อคืนนะครับ ปลาน่าจะขึ้น ในน้ำเมื่อช่วงที่ฝนตกประมาณตีสองตีสามเมื่อคืนนี้แล้วนะครับ อ่ะลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ว่าจะได้ เยอะขนาดไหนนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ เป็นหมายเดิมนะครับ ฟังเสียงนะครับเสียงปลานะครับ โอ้ปลาดุกนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ครับสวัสดีครับวอนห้วยปลาไหลนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาปักเบ็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับเหยื่อก็คงจะเป็น ไส้เดือนปกตินะครับไส้เดือนนะครับ อ่าแต่สำหรับเบ็ดนะครับ วันนี้เอามาเยอะนะครับ ประมาณสี่สิบหรือว่าห้าสิบหลังนะครับ แต่จะใส่มดหรือบ่มดก็ทำเป็นเรื่องหนึงนะครับ เพราะว่า บริเวณที่ผมจะใส่ก็คือข้างหลังนะครับ เป็นหมายเก่านะครับ หมายธรรมชาตินะครับ หลังจากที่ฝนนะครับ ได้ทิ้งช่วงไปประมาณสัก เกือบสองอาทิตย์นะครับน้ำบริเวณตรงนี้ครับก็แห้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับน้ำนะครับ เมื่อฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกลงมาเมื่อตอนคืนเนี่ยก็ทำให้น้ำนะครับ กลับมาปกติ ก็เลยว่าวันนี้ครับอยากจะมาลองดูอีกรอบนึงครับว่าเป็นไม้เนี่ยครับครั้งที่สี่นะครับ ว่าจะมีตัวหรือบ่มีตัวนะครับอ่าไปใส่เบ็ดด้วยกันเลยนะครับ เบ็ด ประมาณสี่สิบหรือว่าห้าสิบหลังนะครับ คืนนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับฟ้ากับห้องนะครับ เหมือนกับว่าคืนนี้ครับฝนน่าจะตกนะครับสำหรับคืนนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับประมาณไส้กับประมาณนี้ครับ ครับสำหรับผมนะครับใส่ม้านะครับตอนนี้ก็ได้หลายแล้วนะครับ ก็เหลือเบ็ดอยู่ประมาณสักอาจจะอยู่เช้ากว่าหลังนี่ครับ เบ็ดประมาณสี่สิบหรือว่าห้าสิบหลังนะครับใส่วันนี้ครับประมาณนี้นะครับในการใส่นะครับ แต่ว่าข้างหน้านี่ครับ มีหน้าเขามาใส่ก้อนแล้วครับ ข้างหน้านี่มีหน้าเขามาใส่แล้วนะครับ นี่เบ็ดหน้าเขานะครับโอ้โหเหมือนก็จะถูกปลานะครับ นี่ครับ นี่ครับเบ็ดของหน้าของเขานะครับโอ้ถูกปลาแต้นะครับ เป็นปลากดนะครับ เป็นปลากดนะครับก็เป็นของหน้าเพื่อนนะครับเขาก็บ่เอานะครับ แต่หน้านี่ก็คือเป็นน้องของพ่อเฒ่านะครับก็หูจักกันดีนะครับ ครับหลังจากใส่เบ็ดยังบ่เสร็จนะครับ เหมือนกับจะตีตีตามหลังเลยนะครับ เหมือนกับจะข้างหลังจะถูกนะครับ ถูกแต้ครับ ครับถูกแล้วครับหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โห ใส่เบ็ดยังบ่เสร็จนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ผ่านมาครับ มันติดของของน้องพ่อเฒ่านะครับน้องของพ่อตานะครับติดไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่มานะครับ ยังบ่ ถึงสามหลังครับ ถูกแล้วนะครับ นี่คือครับเป็นปลากดนะครับ เป็นปลากดแต้มแรกนะครับโอ้ตอนนี้ปักเบ็ดยังบ่เสร็จนะครับ ขออนุญาตเอาปลาขึ้นบนก่อนนะครับเด้อ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ได้ปักเบ็ดนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ก็ เดินดูผมสักรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันถูกนะครับ มันถูกอยู่ข้างบนนะครับ มันถูกเป็นหนึ่งแต้มนะครับ แต่ผมก็เอาปักไว้ให้นะครับ แล้วก็ของ ของอุ้ยหรือว่าของน้องพอเท่านะครับ ก็ถูกไปหนึ่งแต้มเหมือนกันนะครับ เอาละครับ หลังแรกนะครับ หลังแรกนะครับ นี่เป็น ปลาดุกเออไม่ใช่ปลากดนะครับ เป็นปลากดนะครับ ช่วงประมาณสัก หกโมงกว่าๆนะครับ แต้มแต้มแรกนะครับ แต้มแรกนะครับ ผม โอ้หลังนี้กระทุกนะครับ หลังนี้กระทุกนะครับโอ้ย แต้มที่สองครับ แต้มที่สองครับตอนเย็นนะครับ แต้มที่สองนะครับ นี่ครับเป็นแต้มที่ถูกตัวแรกนะครับ ที่หลังจากปักแล้วก็ติดเลยนะครับ เป็นแต้มนี้นะครับ ครับหลังจากที่เดินดูเมื่อกี้นะครับ ได้สามแต้มนะครับ เป็นปลากดนะครับล้วนๆนะครับ นี่ก็คือ สำหรับ น้องปลาเท่านะครับผลกาได้เลี้ยง นี่ครับเลี้ยงควายนะครับ ผลได้เลี้ยงควายไว้นะครับ หลายตัวนะครับ ผลก็ได้ไปปักเบ็ดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอา ปลานะครับ ที่ผมได้นะครับ มาให้เพิ่นหมดเลยนะครับ ที่ผมได้สามแต้มนะครับ แล้วของพ่อหนึ่งแต้มนะครับ ผมจะมาให้ พ่อเอาไปทำกินเลยนะครับ พ่อปักเบ็ดไปหันได้ ปักเบ็ดไปหันก็ เออได้ตัวเดียวได้ผมได้ของผมได้สาม ฮะ
เบ็ดแปดหลัง
เบ็ดแปดหลัง เอานี่ของพ่ออยู่ในถุงเนี่ยผมจะเอานี่ให้หมดเลย เนี่ยของอุ้ยนี่นะ
ยัง
ป่ามันติดหันผมปลดมานี่
ไปยัง
ปรากฏนั่นน่ะ นี่ นี่ของพ่อนะ เออแต่ผมจะเอาให้หมดเนี่ย ทั้งสี่ตัวเนี่ย
ถุงนั้น
ใส่ถุงฮะเอาไปย่ากินเนี่ยเด้
เออใช่คอนโดใช่คอนโดเนี่ยป่าไอ้นักเนาะ
อย่ากิน เออปลาปลาเข้ามาอยู่ แปลว่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปหมดนี่เลยเด้อพ่อเด้อไปกินหมดเลย
ไว้บ้านได้
เออฝากกัน ของพ่อเขาติดตัวเดียวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่ของผม
เบ็ดแปดหลังเบ็ดที่หวานนึงนึงกะ
อ๋อที่ผมมาเฮือนแต่อืม ก็ว่าเออนี่ของพ่อเวงแน่นอนนี่วะนี่ แล้วปลดไปให้ พ่อสักกำก็ได้มานี่ก็เออไปให้เปิ่นแกงเหีย
ลูกนั้นใช้เป็นยังวะ
แต่
เอาจะไป
<laughs>
เอาคอนโดใช้อันนี้
ใส่ไหน
ใช้กลางหนองนะ
ใส่กลางน้องกัน คอนโดใส่ดักไว้แต่ ให้จะได้อยู่เดี๋ยวผมไปให้แม่ให้เด้อ ให้ฝากแม่นวลเนาะ ครับผม อันนี้ก็เป็น น้องพ่อตานะครับ
เขาไว้ที่ในห้องกะ
เว้ยผมมีอยู่อยู่บ้านก็มีอยู่ ก็ยังห่วงอยู่นะครับมันก็ยังห่วงอยู่กลัวเขาไม่มีกินนะครับ ครับ โอ้ยปลาดุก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  คือขนาด
โอ้ใช่งามงาม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ คนนึกว่าผมมีปลา คนเลยใส่หลังสองหลังไหม บนนี่อะ
ปลาขึ้นตีสูง ตัวใหญ่ขนาดเนาะ ดอก
<laughs> มักเหมือนแบบ มักเหมือนมาบกตกใส่หลังคา
แม่ขนาดนะ
หลังต่อมานะครับ นะครับดูนะครับ ดูสภาพนะครับเขาตีขึ้นนะครับ เสียดายพอใกล้ๆดีเดี๋ยว มันจะติดกัน โอ้หลุดไปละ
อ้าโถ ดีดไม่หัก
โอ้เสียดาย โอ้ขอลามคำ อ่า
ตัวใหญ่ขนาดนี้ ป้าขอลา ขอลาก่อน
ปลา ปลา
ป้าปลายัง
ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ย
โอ้ตัวงาม ใช่งามงาม
ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ แต้มที่สองครับสลับขึ้นนี่นะครับ แต้มที่สอง ปลาหลิมหรือว่าปลาช่อนนะครับ
ป้าเถอะ ดึงดึงดึง ป้าเถอะดึง
ใหญ่ใหญ่
ปลาดุก
ปอไข่ปอไข่ โอ้ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ตัวใหญ่
ไข่เต็มท้องเลย กินเข้าลึกก่อนเข้าลึกอยู่ เฮ้ยแสดงว่าป่ามันอยู่บนเนาะ
เสียงปลาอยู่บนฮะ ใจเย็นฮะ อ่า
สรุปนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับได้อยู่ทั้งหมดสี่แต้มนะครับปลาช่อนหนึ่งแต้มปลากดหนึ่งแต้มปลาดุกสองแต้มนะครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับตอนนี้ครับก็จะมาเดินดูเบ็ดตอนเช้าๆนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่สี่แต้มนะครับตอนเย็นได้อยู่สามแต้มรวมกันเป็นเจ็ดแต้มครับตอนเย็นก็ฮื้อ เอาไปฮื้อ น้องพอเท่านะครับ น้องพอเท่าหรือว่าน้องพอตานะครับ แต่ตอนนี้ครับตอนเช้าๆนะครับจะมาเดินดูอีกรอบนึงครับว่าตอนนี้จะมาเก็บเบ็ดนะครับตอนเช้าๆนะครับจะมาเก็บเบ็ดว่า ลองมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเช้าๆนี้จะได้เห็นกี่แต้มนะครับสำหรับเดินดูเบ็ดมากะ กะหลายพอสมควรนะครับยังไม่ได้สักแต้มเลยครับ แต่ว่าดูสภาพหลังนี้นะครับ ดูนะครับ ดูเขาดึงมาโอ้เป็นปลาเอียนนะครับ เป็นปลาไหลนะครับดูสภาพนะครับ นะครับเป็นปลาไหล ปลาไหลนี่บ่เอานะครับเดี๋ยวเอาเฮือน น้องพอเท่านะครับเพิ่นใส่ตุ๊บเอียนไว้นี่นะครับตุ้มปลาไหลไว้เนี่ย ผมจะเอา ขึ้นมานะครับ แต่ผมจะเอาปลาไหลผมลงไปแทนนะครับ บ่เข้านะครับของแกบ่เข้าเลย เดี๋ยวผมลงไปให้แกไว้ไว้ให้แกให้กัน ครับเอาใส่ไว้ให้แก ใส่ไว้ให้เปิ้ลนะครับ เพิ่นจะได้เอาไปกินนะครับ สำหรับผมเบานะครับปลาไหล ดูหลังนี้นะครับ อืมหลังนี้ก็จะรุดไปแล้วกันนี่ เสียดายครับรุดนะครับ โอ้หลังนี้นะครับ หลังนี้หลังนี้ อย่างนี้ โอ้โหมีตัวก็นี่ มีตัวไม่เอ่ย เป็นอะไร ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ยปลาเอียนนะครับ อีกแล้วครับ ปลาไหล ครับดูสภาพหลังนี้นะครับ สภาพแบบนี้ถ้าจะไปอยู่นะครับ น่าจะ น่าจะไปอยู่นะครับนี่ หลุดไปแล้วครับ โอ้เนาะ ครับดูเขาติดนะครับ ขันอีกเลยนะครับ โอ้ยแต้มแรกนะครับของเส้านี่นะครับ ปลาอย่างนี้ ปลาดุกหรือว่าปลากดเป็นปลากดนะครับเป็นแต้มแรกนะครับของตอนเช้านะครับ ส่วนมากก็จะรุดนะครับ ครับดูหลังนี้นะครับหลังนี้ขาดไปเลยนะครับ โอ้เห็ดตัวใหญ่นะครับขาดไปเลยนะครับ ครับสรุป ของการ ปักเบ็ดวันนี้นะครับก็คือ ได้ทั้งหมดอยู่สี่แต้มนะครับเป็นปลาเอียนสองแต้ม ปลาเอียนหรือว่าปลาไหลนะครับสองแต้มแล้วก็ปลา กดสองแต้มครับ ที่เหลือนะครับรุดนะครับ รุดเป็นส่วนใหญ่นะครับ เบ็ดถ้าจะขอน้อยนะครับเบ็ดถ้าจะขอน้อยผมใช้ขอเบอร์สิบนะครับ น้อยเกินไปปกติผมใช้ในนะตรงนี้ที่ผมได้ก็คือผมจะใช้ขอเบอร์สิบสี่นะครับ แต่วันนี้เบ็ดที่ผมทำขายผมต้องขายเป็นเบ็ดขอเบอร์สิบนะครับ ผมทำขายให้ ลูกค้านะครับเป็นขอเบอร์สิบ ผมเลยทดลองขอเบอร์สิบมาใช้ตรงนี้นะครับเป็นว่า รุดนะครับแล้วก็ขาดนะครับ หรือว่าขอล้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็คือต้องเป็นเบอร์สิบสี่นะครับที่ได้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวรห้วยป่าไร่นะครับขอบคุณครับ